พระธรรมอิสยาห์บทที่เจ็ด ในรัชกาลกษัตริย์อาหัสแห่งยูดาห์ โอรสของโยธาม ซึ่งเป็นโอรสของอุสยาห์ กษัตริย์เรซีนแห่งอารัม และกษัตริย์เปคาแห่งอิสราเอล โอรสของเรมาลิยา กรีธาทัพมาโจมตีเยรูซาเล็มแต่ยึดเมืองไม่ได้ เมื่อข่าวมาถึงราชวงศ์ของดาวิดว่าอารัม ร่วมเป็นพันธมิตรกับเอฟราอิม ทั้งจิตใจของอาหัสและราษฎรก็หวาดหวั่นเหมือนต้นไม้ในป่าสั่นสะท้านกลางพายุ แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับอิสยาห์ว่า เจ้ากับเชอาริยาชูบบุตรของเจ้า จงออกไปพบอาหัสที่ปลายท่อน้ำของอ่างเก็บน้ำด้านบน ในทางที่จะไปลานซักฟอก จงกล่าวกับเขาว่า ให้ระวัง นิ่งสงบ อย่ากลัวเลย อย่าเสียขวัญเพราะดุ้นฟืนที่กำลังจะมอดทั้งสองนี้ คือความเกรี้ยวกราดของกษัตริย์เรซีนแห่งอารัมและของบุตรเรมาลิยา อารัมเอฟราอิม และบุตรของเรมาลิยาคบคิดกันทำลายล้างเจ้า และพูดกันว่า ให้เราบุกยูดาห์ยึดดินแดนมาแบ่งกัน และตั้งบุตรของทาเบเอลขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองที่นี่ แต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสว่า จะไม่เป็นเช่นนั้น จะไม่เกิดขึ้น เพราะหัวของอารัมคือดามัสกัส และหัวของดามัสกัสคือเรซีนเท่านั้น เอฟราอิมก็เช่นกัน ภายในหกสิบห้าปี จะถูกบดขยี้ไม่เหลือเป็นชนชาติ หัวของเอฟราอิมคือสมาเรีย และหัวของสมาเรียก็เป็นแค่บุตรของเรมาลิยา หากเจ้าไม่ตั้งมั่นในความเชื่อ เจ้าก็ไม่อาจยืนอยู่ได้เลย องค์พระผู้เป็นเจ้า ตรัสกับอาหัสอีกครั้งว่า จงขอหมายสำคัญจากพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ไม่ว่าจะในที่ลึกที่สุด หรือในที่สูงที่สุดก็ได้ แต่อาหัสตรัสว่า เราจะไม่ทูลขอ เราจะไม่ทดลององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วอิสยาห์กล่าวว่า ท่านผู้เป็นวงวานของดาวิดจงฟังเถิด ท่านยั่วความอดทนของมนุษย์ยังไม่พอหรือ ท่านจะพยายามยั่วความอดกลั้นพระทัยของพระเจ้าด้วยหรือ ฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าเองจะประทานหมายสำคัญแก่ท่าน คือหญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย และจะเรียกบุตรนั้นว่าอิมมานูเอล เมื่อเขาโตพอที่จะกินนมข้นและน้ำผึ้ง เมื่อนั้นเขาจะรู้จักทิ้งสิ่งที่ผิด และเลือกสิ่งที่ถูก แต่ก่อนที่เด็กนั้นจะรู้ความ ดินแดนของกษัตริย์สององค์ที่ท่านกลัวนั้นจะถูกทิ้งร้าง องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงนำกษัตริย์อัสซีเรียมายังท่าน และมายังเหล่าประชากรและวงวานบิดาของท่าน ในช่วงเวลาที่ไม่มีเวลาใดเหมือน นับตั้งแต่เอฟราอิมแยกไปจากยูดาห์ ในวันนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงผิวพระโอษฐ์เรียกฝูงเหลือบจากธารน้ำไกลโพ้นของอียิปต์ และฝูงผึ้งจากดินแดนอัสซีเรียมา พวกมันจะมารวมตัวกันอยู่ที่ห้วยลึกและในโพรงหิน เหนือพุ่มหนาม และที่ตาน้ำทุกแห่ง ในวันนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงใช้ใบมีดโกนนี้ คือกษัตริย์อัสซีเรีย ซึ่งท่านจ้างมาจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติสเพื่อโกนผม ขนหน้าแข้ง และหนวดเคราของท่าน ในวันนั้นชายคนหนึ่งจะเลี้ยงวัวสาวหนึ่งตัวกับแพะสองตัวไว้ เขาจะมีนมข้นกินเพราะมันให้น้ำนมมาก คนทั้งปวงที่เหลืออยู่ในดินแดนนั้นจะกินนมข้นและน้ำผึ้ง ในวันนั้นทุกแห่งที่มีต้นองุ่นพันต้น ซึ่งมีมูลค่าเป็นเงินหนักพันเชเขล จะมีแต่พงหนาม คนจะถือคันธนูและลูกธนูไปที่นั่น เพราะทั้งดินแดนจะมีหนามปกคลุม เนินเขาต่างๆซึ่งครั้งหนึ่งเคยใช้จอบเสียมขุดโพรนดินเพื่อเพาะปลูก จะไม่มีใครกล้าไปที่นั่นเพราะกลัวหนาม จะกลายเป็นที่ปล่อยฝูงวัว และเป็นที่ให้แกะย่ำไปมา พระธรรมอิสยาห์บทที่แปด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเอาหนังสือม้วนแผ่นใหญ่มา และใช้ปากกาเขียนลงไปว่า มาเฮอชาลาวฮัชบัส แล้วเราจะเรียกปุโรหิตอุริยา กับเสคาริยาบุตรเยเบเรคียา ให้เป็นพยานที่เชื่อถือได้ของเรา แล้วข้าพเจ้าก็เข้าหาผู้เผยพระวจนะหญิง นางจึงตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงตั้งชื่อเขาว่า มาเฮอชาลาวฮัชบัส ก่อนที่เด็กคนนั้นจะรู้จักเรียกพ่อหรือแม่ กษัตริย์อัสซีเรียจะริบทรัพย์สมบัติของดามัสกัสและสมาเรียไป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าอีกว่า เนื่องจากชนชาตินี้ได้ปฏิเสธ น้ำแห่งชิโลอาซึ่งไหลเอื่อยๆ ไปชื่นชมเรซีน และบุตรของเรมาลิยา ฉะนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้า จะใช้กระแสน้ำอันหลากเชี่ยวของยูเฟรติสมาท่วมมิดพวกเขา คือกษัตริย์อัสซีเรียกับกองทัพมหึมา กระแสน้ำนั้นจะท่วมมิดทุกช่องทาง และล้นทุกตลิ่ง และกวาดเข้ามาในยูดาห์ ไหลวนเหนือดินแดนนั้น ไหลหลากท่วมถึงคอ โอ อิมมานูเอลเอ๋ย ท่วมมิดยูดาห์จนสุดเขตแดน ประชาชาติทั้งหลายเอ๋ยโห่ร้องออกศึกไปเถิด และจงถูกบดขยี้ ดินแดนไกลโพ้นทั้งปวงจงฟัง เตรียมทำศึกเถิด และจงถูกบดขยี้ เตรียมทำศึกเถิด และจงถูกบดขยี้ วางแผนกลยุทธ์ไปเถิด แต่มันจะกลับตาลปัตร จงดำเนินตามแผนเถิด แต่จะไปไม่รอด เพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเตือนข้าพเจ้าอย่างเข้มงวด ไม่ให้ดำเนินตามวิถีทางของชนชาตินี้ พระองค์ตรัสว่า ทุกสิ่งที่ชนชาติเหล่านี้เรียกว่าการคบคิดทรยศ เจ้าอย่าเรียกว่าการคบคิดทรยศ อย่ากลัวสิ่งที่พวกเขากลัว อย่าหวาดหวั่น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ คือผู้ที่เจ้าจะต้องถือว่าบริสุทธิ์ พระองค์คือผู้ที่เจ้าจะต้องยำเกรง พระองค์คือผู้ที่เจ้าจะต้องขยาดกลัว พระองค์จะทรงเป็นสถานนมัสการ แต่สำหรับวงวานทั้งคู่ของอิสราเอล พระองค์จะทรงเป็นก้อนหินซึ่งทำให้ผู้คนสะดุด และเป็นศิลาที่ทำให้พวกเขาล้มลง และพระองค์จะเป็นกับดัก และจะเป็นบ่วงแร้วสำหรับชาวเยรูซาเล็ม พวกเขาหลายคนจะสะดุด พวกเขาจะล้มลงและแตกสลาย พวกเขาจะติดกับและถูกจับไป จงมัดคำพยานเข้าไว้ด้วยกัน และประทับตราบทบัญญัติในหมู่สาวกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงซ่อนพระพักตร์จากวงวานของยาโคบ ข้าพเจ้าจะไว้วางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าและบุตรทั้งหลายที่องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานแก่ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว เราคือหมายสำคัญ และสัญลักษณ์ในอิสราเอล จากพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ประทับบนภูเขาซิโยน เมื่อคนบอกให้ท่านไปปรึกษาคนทรงเจ้าเข้าผี ซึ่งกระซิบกระซาบบ่นพึมพำ ประชาชาติไม่ควรทูลถามพระเจ้าของตนหรือ เหตุใดไปหารือกับคนตายเพื่อคนเป็น จงไปค้นดูบทบัญญัติและคำพยาน หากพวกเขาไม่ได้พูดตามนี้ พวกเขา ก็ไม่ได้มีแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณอยู่เลย พวกเขา จะซัดเซพเนจรไปอย่างทุกข์ลำเค็ญและหิวโหย เมื่อกระดานอาหารเขาจะเดือดดาลคลุ้มคลั่ง เงยหน้าขึ้นฟ้า แช่งด่ากษัตริย์และพระเจ้าของตน แล้วพวกเขาจะมองไปยังแผ่นดินโลก และพบแต่ความทุกข์ลำเค็ญ ความมืดมน ความกลัดกลุ้ม และเขาจะถูกผลักเข้าสู่ความมืดมิด
พระธรรมเอเฟซัสบทที่สอง ส่วนท่านทั้งหลายได้ตายแล้วในการล่วงละเมิดและในบาปทั้งหลาย ซึ่งท่านเคยทำเมื่อดำเนินชีวิตตามวิถีของโลกนี้ และวิถีของเจ้าแห่งย่านฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นวิญญาณที่บัดนี้ทำการอยู่ในบรรดาผู้ที่ไม่เชื่อฟัง ครั้งหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตร่วมกับพวกนั้น บำเรอตัณหาแห่งวิสัยบาปของเรา สนองความอยากกับความคิดของมันตามวิสัย เราจึงควรแก่พระพิโรธเหมือนคนอื่น แต่เนื่องด้วยความรักใหญ่หลวงที่ทรงมีต่อเรา พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันอุดม จึงทรงให้เรามีชีวิตอยู่กับพระคริสต์ แม้เมื่อเราได้ตายแล้วในบาป คือท่านทั้งหลายได้รับความรอดโดยพระคุณ และพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ เพื่อในยุคต่อๆไป พระองค์จะได้ทรงสำแดงความอุดมแห่งพระคุณอันหาใดเปรียบ ซึ่งได้ทรงแสดงด้วยพระกรุณาที่มีต่อเราในพระเยซูคริสต์ เพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดโดยพระคุณ ผ่านทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ได้มาจากตัวท่านเอง แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่ความรอดโดยการประพฤติ เพื่อจะไม่มีใครอวดได้ เพราะเราทั้งหลายเป็นผลงานของพระเจ้า ซึ่งทรงสร้างในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ทำการดีที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าให้เราทำ เพราะฉะนั้นจงระลึกว่าแต่ก่อนท่านเป็นคนต่างชาติโดยกำเนิด และบรรดาผู้ที่เรียกตนเองว่าพวกที่เข้าสุนัต ซึ่งกระทำทางกายด้วยมือมนุษย์ เรียกท่านว่าพวกไม่เข้าสุนัต จงระลึกว่าครั้งนั้นท่านแยกจากพระคริสต์ไม่ได้เป็นพลเมืองอิสราเอล และเป็นคนต่างด้าวอยู่นอกพันธสัญญาที่ทรงสัญญาไว้ ไม่มีความหวังและอยู่ในโลกโดยปราศจากพระเจ้า แต่บัดนี้ในพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายซึ่งเมื่อก่อนอยู่ไกลได้เข้ามาใกล้แล้วโดยพระโลหิตของพระคริสต์ เพราะพระองค์เองทรงเป็นสันติสุขของเรา ผู้ทรงทำให้สองพวกกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน และทรงทำลายสิ่งกีดขวาง คือกำแพงแห่งความเกลียดชังที่กีดกั้นลง โดยทรงล้มเลิกบทบัญญัติทั้งหมดของชาวยิวซึ่งประกอบด้วยข้อบังคับและกฎระเบียบต่างๆ ด้วยพระกายของพระองค์ จุดประสงค์ของพระองค์ก็เพื่อยุบสองฝ่ายและสร้างขึ้นใหม่เป็นหนึ่งเดียวในพระองค์ เช่นนี้แหละจึงทรงทำให้มีสันติสุข และในกายเดียวนี้ทั้งสองพวกจึงกลับคืนดีกับพระเจ้าโดยไม้กางเขน ซึ่งพระองค์ทรงใช้ทำลายความเป็นศัตรูกันให้หมดสิ้นไป พระองค์เสด็จมาประกาศสันติสุขแก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ไกล และสันติสุขแก่ผู้ที่อยู่ใกล้ เพราะโดยพระองค์เราทั้งสองพวกสามารถเข้าถึงพระบิดาโดยพระวิญญาณองค์เดียวกัน ดังนั้นท่านจึงไม่ใช่คนต่างด้าวแปลกถิ่นอีกต่อไป แต่เป็นพลเมืองเดียวกับประชากรของพระเจ้า และเป็นสมาชิกในครอบครัวของพระเจ้า ท่านได้รับการสร้างขึ้นบนฐานรากของเหล่าอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ โดยมีพระเยซูคริสต์เองเป็นศิลามุมเอก ในพระองค์ทุกส่วนของอาคารทั่วทั้งหมดต่อกันสนิท และประกอบกันขึ้นเป็นวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในพระองค์ท่านก็เช่นกันกำลังรับการทรงสร้างขึ้นด้วยกันให้เป็นที่ประทับซึ่งพระเจ้าสถิตอยู่โดยพระวิญญาณของพระองค์